วันนี้นะครับผมได้ทำชั้นเหล็กนะครับเพื่อจัดเก็บสีต่างๆของผมนะที่วางเกลื่อนพื้นอยู่นะครับ ก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีการขั้นตอนแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะแล้วก็ ค่าใช้จ่ายนะครับที่ผมทำชั้นออกมาเนี่ยมันเท่าไหร่นะเพื่อจะได้เป็นข้อเปรียบเทียบสำหรับใครที่กำลังจะซื้อชั้นสักชั้นหนึ่งมาใช้นะครับ ก็ต้องบอกว่าการซื้อเขาเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะถูกกว่าทำเองนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูในคลิปนี้ว่าทำเองเนี่ยนะครับทำชั้นเหล็กเองเนี่ยนะครับแบบนี้เนี่ย ที่ผมทำเนี่ยนะครับมันจะ ใช้ราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ลองเอาไปเปรียบเทียบดูถ้าเกิดเราจะซื้อชั้นสักชั้นหนึ่งนะครับ
ว่าเดี๋ยวจะมาทำชั้นนะครับจากวัสดุที่มีอยู่ในบ้านนะผมก็ได้ออกแบบนะครับชั้นมาแล้ว ขนาดนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะใช้ของที่มีอยู่นะครับในบ้านที่มันเหลือจากงานเก่าๆเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะครับสิ่งที่ผมมีอยู่ก็จะมีตัวเนี่ยครับฝ้าเอ้ยไม่ใช่ ตัวแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับจะมีอยู่2แผ่นนะ จะเป็นแผ่นตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก6หรือ8มิลเนี่ยจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมลองขึ้นให้ดูอีกทีว่ากี่มิลนะครับส่วนตัวเนี้ย เป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดเหมือนกันขนาด4มิลนะครับ ตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะมาติดด้านข้างตัวนี้จะเอาไปติดเอาไว้ติดเป็นพื้นเนาะติดเป็นพื้นของตัวชั้นของเรา นะครับ นี่ครับวัสดุถัดมาก็จะเป็นเหล็กนะครับขนาด1นิ้วนะ ผมซื้อมาแล้วก็เหลืออยู่นะครับเส้นหนึ่งน่าจะตกอยู่ประมาณสัก250 บาทครับหรือ230แหละผมคิดว่าน่าจะใช้สักประมาณ2เส้นนะน่าจะพอนะครับ ก็เดี๋ยวทำเป็นโครงนะครับตัวนี้โอเคนะครับเดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลย
เริ่มต้นนะครับผมก็ตัดเหล็กตามขนาดที่ผมต้องการเลยนะครับความกว้างความยาวความสูงนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยกะว่าจะทำสัก4ชั้นนะครับแต่พอมาดูขนาดของตัวกระป๋องสีแล้วที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย ก็เลยลดเหลือแค่3ชั้นนะครับ
อันนี้ก็เป็นเหล็กที่ผมตัดนะครับก็จะมีทั้งหมด3ขนาดนะขนาดแรกนะครับ4ชิ้นนี้นะครับ อันข้างนี้เลยนะยาว170เซนนะครับ หรือเมตร70นะครับอันนี้จะเป็นขานะครับขาของชั้นเรานะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นนะครับ เหล็กความยาวอยู่1 เมตร 5 เซนนะครับอันนี้ก็จะเป็นชั้นแต่ละชั้นของเราซึ่งก็จะใช้คู่กับไอ้ตัวนี้ครับ ความยาวอยู่ที่45 เซนนะครับทั้งหมด จำนวนชุดละ8เส้นนะครับเดี๋ยวถัดไปนะครับเดี๋ยวเรามาทำการประกอบกันเลยนะครับ
ก็ต้องบอกว่านะครับสำหรับงานนี้เนี่ยถ้าใครจะทำเองก็ต้องมีอุปกรณ์เนี่ยครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดเครื่องเชื่อมนะครับหลักๆเนี่ยนะครับต้องมีนะครับ ในการประกอบเนี่ยนะครับเราก็จะใช้เหล็กนะที่เป็นขาตั้งนะครับยาว170เนี่ยนะครับ2อันนะครับประกอบกับตัวเหล็กที่ยาวเมตร 5 เซนนะครับ ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ แล้วเราก็กำหนดความ กว้างของแต่ละชั้นเองนะครับ ซึ่งผมก็จะเอาชั้นล่างเนี่ยกว้างที่สุด แล้วก็ทางด้านล่างนะครับ ทางด้านขาเนี่ยผมก็จะยกระดับขึ้นมาประมาณสัก 10 เซนนะครับ ตรงขาเนี่ยผมจะไม่ชิดพื้นนะครับ ผมจะยกสูงขึ้นมา จากนั้นครับเราก็จะได้ออกมาเป็น2เหล็กเป็น 2 แผงแบบนี้ แล้วเราก็มาต่อกับเหล็กเส้นที่มีความยาว 45 เซนทั้งหมดเลยนะครับ เชื่อมเข้าไปเลย แบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็ถ้าสำหรับใครจะทำเองเนี่ยก็ดูเป็นรูปแบบเป็นแนวทางได้นะครับสำหรับชั้นที่ผมทำก็ใช้ วัสดุที่มีอยู่ในบ้านนะครับนี่ครับหลังจากเราเชื่อมจนรอบทุกตำแหน่งแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็นโครงสร้างเหล็กที่มีความแข็งแรงครับ ข้อดีนะครับของการทำเองเนี่ยคือเราสามารถกำหนดขนาดความกว้างความยาวความสูงของเราเองได้นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยก็เน้นใช้วัสดุที่มีอยู่ ซึ่งก็เป็นตัว สมาร์ทบอร์ดนะครับ 8 มิลนะครับ ก็มาตัดนะครับตามความกว้างความยาวของชั้นของเรานะครับ หรือถ้าใครสะดวกจะใช้เป็นไม้อัด ผมว่าก็จะสะดวกนะครับ เพราะว่ามันจะตัดง่ายกว่า จากนั้นนะครับเราก็เอาตัวแผ่นไม้หรือว่าสมาร์ทบอร์ดของเราเนี่ย ยิงยึดติดแต่ละชั้นลงไปเลยครับ ด้วยสกรูนะครับ สกรูยิงเหล็ก วิธีการขั้นตอนก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ยากนะครับ แต่ในความจริงในคลิปนี้เนี่ยสิ่งที่ผมต้องการมาแนะนำจริงๆคือ ค่าใช้จ่ายครับ สรุปแล้วเนี่ยผมลองคิดค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับชั้นนี้นะครับที่ผมทำเนี่ย จากค่าใช้จ่ายที่ผมลองคำนวณดูจะตกอยู่ประมาณสัก 1,200 บาทนะครับ ดังนั้นนะครับผมก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยลองดูแล้วก็ลองไปเปรียบเทียบดูว่าถ้าต้องการทำชั้นลักษณะแบบของผมเนี่ยนะครับ หรือว่าจะไปซื้อมาเนี่ยนะครับลองดูว่า 1,200 บาทนะครับ ถ้าทำเองนะ อันนี้ทำเองนะครับ เฉพาะแค่วัสดุนะครับ ยังไม่รวมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราจะไปซื้อชั้นมาสักชั้นหนึ่งนะครับ ซื้อชั้นมาเลยนะครับ ก็ลองดูว่าราคาประมาณนี้นะครับ ถูกกว่าหรือแพงกว่าเท่าไหร่ที่เราจะสามารถยอมรับได้นะ เพื่อจะเอามาใช้งานนะครับ ก็ต้องบอกว่าการทำเองเนี่ยก็ไม่ได้ถูกกว่าในท้องตลาดเสมอไปนะครับ เพราะว่าในท้องตลาดก็จะมีหลากหลายราคาเนี่ยให้เราได้เลือกนะ มีทั้งถูกกว่าแพงกว่านะ แล้วก็เรื่องของ คุณภาพของสินค้าก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยผมก็น่าจะมาครับสรุปนะครับ วิธีการแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการทำชั้นเนี่ยแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันประมาณนี้นะครับ เพื่อจะใช้เป็นข้อเปรียบเทียบได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ